สรุปมาให้หมดแล้ว ติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็นต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เราจะอธิบายให้ฟัง มีลูกค้าติดต่อเรามาว่าสนใจตู้ทำน้ำเย็นยี่ห้อ Aqua รุ่น GP-80B ทางเราจึงเดินทางไปดูสถานที่ติดตั้งว่าต้องมีการเพิ่มเติมอะไรอีกบ้าง นอกจากนี้เรายังสำรวจสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมช่างบำรุง เช่น อาคารที่ติดตั้งอยู่บริเวณไหน จอดรถตรงไหนถึงจะสะดวกในการส่งของไม่ต้องเข็นรถไกล หรือมีลิฟต์ขนของไหม ซึ่งทางเราจะเก็บข้อมูลจากคุณรปภ.เพื่อส่งข้อมูลต่อให้ทีมช่างได้รับทราบ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบค่าสารละลายมวลรวม หรือค่า TDS ของน้ำประปาในสถานที่ติดตั้งว่าต่ำหรือสูงแค่ไหน เราจะได้นำค่าน้ำที่ได้ไปพิจารณาการติดตั้งระบบกรองน้ำให้ลูกค้า และแนะนำลูกค้าให้สอดคล้องกับสภาพน้ำ ซึ่งที่นี่มีค่าสารละลายมวลรวมประมาณ 167 ppm ถือว่าไม่สูงมากนัก และนี่คือพื้นที่ที่ลูกค้าจะติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็น ด้านนอกเป็นกำแพงโล่งๆ มีประตูเปิดปิด ถ้าเราเข้าไปด้านใน เราจะเจอกับก๊อกน้ำและท่อน้ำทิ้ง ประเด็นก็คือการเดินสายน้ำเข้าตู้ทำน้ำเย็น เราสามารถทำได้2แบบ ได้แก่ข้อที่1 เดินสายน้ำลอดเข้าไปในประตู แต่จะทำให้ประตูปิดสนิทไม่ได้ ข้อที่2 เจาะรูกำแพงเพื่อเดินสายทะลุออกมา ส่วนจุดเชื่อมท่อประปาที่จะนำน้ำเข้าตู้ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าในพื้นที่มีก๊อกน้ำให้แล้ว เราจะนำวาล์ว3ทางมาตัดต่อกับก๊อกน้ำ แล้วใช้สายน้ำ PE 2 หุนต่อออกมาเสียบกับตู้น้ำ โดยการเจาะรูกำแพงให้ขนานกับก๊อกที่มีให้ แล้วเอาสายน้ำทะลุออกไปเชื่อมกับตู้ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็มีอยู่ข้างล่างใกล้ๆกับก๊อกน้ำ เราก็เจาะรูกำแพงที่เดียวกันได้เลย และไม่ว่าจะเป็นวาล์ว3ทาง สายน้ำ PE 2 หุน เราจะทำให้ลูกค้าหมด ขอเพียงแค่ว่าลูกค้าเจาะรูกำแพงให้เรา และติดตั้งปลั๊กไฟให้เรา ที่เหลือเราจะทำให้เอง ส่วนการติดตั้งปลั๊กไฟ เราแนะนำไปว่าให้ติดตั้งมากกว่า1หัว เพราะจะได้ใช้ประโยชน์ในการ service ด้านอื่นๆ หรืออนาคตเผื่อเพิ่มตู้น้ำเข้าไป ส่วนความสูงในการติดตั้งปลั๊กไฟเราไม่ได้ซีเรียส เพราะความยาวของสายไฟตู้น้ำอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตร โดยลูกค้าตั้งใจว่าจะวาง2ตู้คู่กัน เราเลยแนะนำลูกค้าว่าให้เจาะรูกำแพงแล้วสามารถเดินสายน้ำ2หุ่นได้4เส้น คือสายน้ำดีและสายน้ำทิ้ง ที่ลูกค้าติดตั้ง2ตู้เพราะเกรงว่าน้ำจะผลิตไม่ทัน หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือติดตั้ง1ตู้ก่อน แล้วลองใช้งานดูว่าน้ำผลิตทันไหม ถ้าระบบ RO ผลิตน้ำไม่ทัน เราสามารถเพิ่มถังแรงดันได้ โดยวางหลบไว้ในห้องแม่บ้าน ซึ่งเปรียบเสมือนถังสำรองน้ำ การเจาะรูกำแพงก็ทำขนาด 4 หุน เผื่อการเดินสายน้ำเอาไว้ แต่ถ้ารูกำแพงที่เจาะเนี่ยมีที่ว่างเหลือเยอะ เราก็เอายาแนวมาปิดได้ นอกจากต้องดูว่าการผลิตน้ำทันหรือไม่ทันแล้ว เรายังต้องดูด้วยว่าน้ำเย็นและน้ำร้อนทำอุณหภูมิทันไหม สามารถรองรับพนักงานทั้งหมดได้หรือไม่ ถ้าระบบ RO ผลิตน้ำไม่ทัน ก็เพิ่มถังแรงดันเข้าไป แต่ถ้าน้ำเย็นไม่ทัน น้ำร้อนไม่ทัน ก็เพิ่มตู้น้ำเข้าไปอีก1ตู้ ซึ่งทางลูกค้าแจ้งเราว่า พนักงานที่นี่บางคนก็ซื้อกาแฟเข้ามาดื่ม ไม่ได้ดื่มน้ำถี่หรือเยอะจนโอเวอร์เกินไป การใช้ถังแรงดันมาช่วยสำรองน้ำก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไม่ต้องติดตั้ง2ตู้ก็ได้ แต่เราควรเจาะรูกำแพงเผื่อขยายในอนาคต ทีนี้ลูกค้าสนใจระบบ RO แต่ก็อยากให้มีระบบ UF เผื่อว่าน้ำผลิตไม่ทัน ซึ่งเราสามารถทำระบบ Bypass เพิ่มให้ลูกค้าได้ นั่นคือการทำให้ลูกค้าสลับระบบผลิตน้ำได้ว่าจะใช้ระบบ RO หรือระบบ UF หรือไม่ต้องทำ Bypass ไปใช้ระบบ UF ก็ได้ แต่ทำระบบ Bypass ให้สลับไปใช้ระบบกรองน้ำ 4 ขั้นตอนได้ เผื่อว่าระบบ RO 5 ขั้นตอนตัน ปั๊มเสีย โซลินอยด์ High Pressure Low Pressure เสีย เราก็สามารถหมุน Bypass สลับไปใช้ระบบกรอง 4 ขั้นตอนก่อนได้ เพื่อให้การใช้งานไม่ติดขัดนั่นเอง และลูกค้าก็สงสัยว่าระบบ UF กับ RO ต่างกันอย่างไร หลักๆแล้วจะต่างที่ความละเอียดในการกรอง คือระบบ UF กรองได้ 0.01 ไมครอน ในขณะที่ระบบ RO กรองได้ 0.0001 ไมครอน ซึ่งมีความละเอียดมากที่สุดจนไม่เหลือแร่ธาตุในน้ำ แต่มีน้ำทิ้งนั่นเอง ในขณะที่ UF กรองละเอียดน้อยกว่า แต่ไม่มีน้ำทิ้ง และกรณีตู้น้ำเสีย เรามีตู้สำรองให้ใช้ระหว่างการซ่อม นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือการทำ preventive maintenance ซึ่งถ้าลูกค้าใช้ระบบ RO ที่น้ำมีความบริสุทธิ์สูงอยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยทำให้แท้งน้ำสกปรกมากเท่าไหร่ ไม่มีอะไรปนเปื้อนในแท้งน้ำมากนัก ทำให้ไม่ต้องล้างแท้งน้ำบ่อย เช่น อาจจะล้าง 6 เดือนครั้งก็ได้ แถมพื้นที่ติดตั้งตู้น้ำอยู่ภายในออฟฟิศ มีฝุ่นน้อยและมีความสะอาด กลุ่มคนใช้งานก็เป็นพนักงานออฟฟิศ บางคนก็ซื้อน้ำแร่มาดื่มเอง เราจึงแนะนำให้ล้างแท้งน้ำและเปลี่ยนไส้กรองพร้อมกันทุก 6 เดือน แต่ถ้าเกิดไส้กรองน้ำตันเร็วกว่า 6 เดือน ก็อาจจะเปลี่ยนเร็วหน่อย เช่น 4 เดือนครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำและสภาพแวดล้อมรอบตู้น้ำด้วย ไหนจะจำนวนคนใช้งาน ความถี่ในการกดน้ำ ซึ่งจุดนี้เราไม่สามารถฟันธงได้ตั้งแต่ต้นทันที จนกว่าจะติดตั้งตู้น้ำและลองใช้ไปสักพักก่อน พอผ่านไปสัก 3 เดือน ก็เรียกบริษัทเข้ามาตรวจเช็คให้ว่าอัตราการไหลลดลงไหม วิธีที่น่าใช้ก็คือ ตอนที่เราติดตั้งระบบ ro ใหม่ๆ ให้จับเวลา 1 นาที แล้วดูว่าระบบ ro ผลิตน้ำได้กี่ลิตรต่อ 1 นาที เมื่อถึงเดือนที่ 4 เราก็จับเวลา 1 นาทีเหมือนเดิม แล้วเทียบกันดูว่าการผลิตน้ำลดลงจากเดิมไหม ถ้าลดลงแปลว่าไส้กรองเริ่มอุดตัน เสื่อมสภาพ ก็ค่อยตัดสินใจว่าจะ maintenance ทุก 4 เดือน หรือว่า 6 เดือน ซึ่งทางเราจะทำใบเสนอราคาแยกให้ลูกค้าเห็นงบประมาณแต่ละทางเลือกอย่างชัดเจน เพื่อช่วยให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างและตัดสินใจได้ง่าย และหากคุณมาเป็นลูกค้ากับ Siamcooler คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงให้จุกจิกกวนใจ โดยเฉพาะระบบ ro ซึ่งมีอะไหล่จุกจิกเยอะกว่าระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Solenoid High Pressure Low Pressure หากอุปกรณ์เหล่านี้เสียเมื่อไหร่ เราเปลี่ยนให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ถือว่าเป็นการดูแลกันไป ยกเว้นแค่ว่าปั๊มน้ำ ro และอะแดปเตอร์เสียเท่านั้น จึงจะเป็นหน้าที่ของลูกค้า เพราะว่าปั๊มน้ำมีการทำงานตลอด มีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพได้ ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่าจะเสียเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่เบื้องต้นเรา Siamcooler รับประกันปั๊มน้ำ ro ให้ 6 เดือน เราจะไม่จุกจิกกับลูกค้าเลย องค์ประกอบของตู้น้ำที่สำคัญ คือมีแท้งน้ำเย็น แท้งน้ำร้อน ก๊อกน้ำ แกนก๊อกน้ำ ลูกลอย ในส่วนนี้เราจะทำความสะอาดให้โดยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เราจะใช้น้ำจากระบบ ro และต้มน้ำให้เดือด เพราะน้ำร้อนล้างเพื่อฆ่าเชื้อโรค คราบตะกรันสกปรกได้ดีมากๆ เช่น แกนก๊อกน้ำมีน้ำวิ่งผ่านตลอด อาจเกิดเมือกหรือคราบดำๆอยู่ข้างใน เราจะฉีดน้ำร้อนและใช้แปรงขัดให้สะอาด เมื่อครบ 1 ปี คุณอาจเลือกใช้การล้างแบบพิเศษได้ นั่นคือการใช้น้ำส้มสายชู ล้างตะกรันที่อยู่ในแทงน้ำร้อน ส่วนไส้กรองน้ำจะเปลี่ยนทุกกี่เดือนก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละพื้นที่และสภาพน้ำ โดยเราจะแถมข้องอและสายน้ำที่เชื่อมระหว่างไส้กรองให้ฟรี ซึ่งลูกค้าที่เราดีลด้วยก็พูดถึงการใช้เครื่องทำน้ำเย็นของอีกสาขาหนึ่งให้เราฟังว่า เขาใช้กระบอกกรองน้ำแบบใส แล้วเห็นว่าสภาพไส้กรองด้านในมีความสกปรก สภาพน้ำดูไม่โอเคเลย ทำให้ต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อยและมีการล้างบ่อย ซึ่งเรามองว่าการใช้กระบอกกรองน้ำแบบใส จะทำให้เกิดปฏิกิริยากับแสงแดด ทำให้ขึ้นตะไคร่ กลายเป็นการเพิ่มขั้นตอน เพิ่มค่าใช้จ่าย เปลืองงบประมาณ เพราะต้องทำ PM เร็วขึ้น แต่ถ้าใช้กระบอกแบบทึบ เราไม่ต้องล้างบ่อยมาก ทำให้ประหยัดงบในการบำรุงรักษาได้ นอกจากนี้สิ่งที่มีผลกับการทำ preventive maintenance คือค่าสารละลายมวลรวม ว่ามีสูงมากแค่ไหน ถ้าวัดแถวแถวสมุทรปราการจะมีค่านี้สูงมาก ประมาณ 300 กว่า ppm ซึ่งไส้กรองก็จะตันเร็วมาก แต่ถ้าวัดแล้วได้ 100 กว่า ppm ก็ถือว่าน้ำประปามีความสะอาดในระดับหนึ่งแล้ว อายุการใช้งานของไส้กรองน้ำก็จะยาวนานมากขึ้น และการติดตั้งไส้กรองน้ำหรือเครื่องกรองน้ำใดๆก็ตาม จะมีการกำหนดค่าสารละลายในน้ำว่าน้ำประปาในพื้นที่นั้น ไม่ควรมีค่าสารละลายเกิน 225 ppm เพราะว่าถ้าค่านี้สูงมากเกินไป อายุการใช้งานไส้กรองจะสั้นมาก ไม่เหมาะที่จะใช้เครื่องกรองน้ำแบบทั่วไป อาจต้องหาตัวช่วยมาเพิ่มเติม เช่น ใช้ไส้กรองน้ำบิ๊กบูที่มีขนาดใหญ่พิเศษช่วยกรองน้ำก่อน หรือติดตั้งระบบ Pre-treatment ที่ใช้ถังกรองน้ำใหญ่ๆ บรรจุสารกรองเข้าไป แล้วค่อยต่อเข้าเครื่องกรองน้ำแบบทั่วไปอีกที นี่เป็นกรณีศึกษาหรือ Case Study ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟัง เพื่อประกอบการตัดสินใจในการติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็น รวมถึงการบำรุงรักษา หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่สนใจติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็น และหากคุณต้องการให้เราติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็นและดูแลบำรุงรักษารายเดือนรายปี สามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ siamcoolermart.com หรือทักหาเราได้ที่ Line Official @526anptb